มีฆาตกรรมต่อเนื่องเกิดขึ้น
การสืบสวนสอบสวนในคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง
คือไม่ได้ฆ่าปกติมันฆ่าน่ากลัวแล้วก็ทิ้งไหมพรมไว้ในแต่ละศพ
แต่ละศพที่ทางตำรวจเจอเนี่ยมันเป็นการถูกฆ่าแบบตะโกน คนร้ายต้องการจะบอกอะไรสักอย่าง
รับบทเป็นพันตำรวจโทปิลันธรไตรกานนท์ครับลันนี่แหละครับที่เป็นตำรวจรับผิดชอบคดีนี้ในการที่จะตามหาฆาตกรต่อเนื่องให้ได้ครับ
ด้วยเกียรติของตำรวจ ผมขอสัญญาครับ ว่าจะไม่มีนักการเมืองคนไหน เข้ามาแทรกแซงกระบวนการสืบสวนของผมได้ครับ
เป็นคนที่มีความเก่งพอสมควรเพราะว่าด้วยอายุที่ค่อนข้างจะน้อยได้เป็นถึงพันโทอะไรเงี้ยถือว่าค่อนข้างมีความสามารถอยู่อะไรครับแต่ว่าในแง่นั้นก็คือบางคนก็อาจจะมองว่าตัวนี้มีเส้นสายหรือเปล่าเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นนักการเมืองค่อนข้างจะดันลูกชายตัวเองพอสมควรรวมถึงดันให้มาทำคดีนี้ที่เป็น คดีใหญ่ระดับประเทศทำให้เราต้องพิสูจน์ฝีมือว่าเราไม่ได้เป็นเด็กเส้นนะเราเป็นตำรวจที่มีฝีมือจริงๆอันนี้ก็น่าจะเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดครับ
จำได้ใช่ไหม ว่าพ่อคาดหวังในตัวแกแค่ไหน
ผมไม่เคยลืมครับ
บัวรับบทเป็นสกายค่ะ ตัวสกายเนี่ยก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่มีภาวะออทิซึม ซึ่งเขาจะมีความฉลาดและความชำนาญในการถอดรหัส
ทั้งหมดถักแบบเว้นช่องสั้นยาว มันคือสัญญาณรหัสมอร์สค่ะ
ซึ่งมันเลยทำให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะเข้าไปสืบกับคดีต่างๆของเรื่องนี้ค่ะ ทำการบ้านคือตอนแรกอะบัวรู้สึกว่าบัวกังวลมากกับ character นี้เพราะมันรู้สึกว่าแบบมันยากสำหรับบัวมันไกลตัวมากๆแล้วก็คิดว่าแบบเรานึกภาพตัวเองไม่ออกว่าเราจะนำเสนอมันออกมายังไงดีแต่ที่บัวตัดสินใจรับเรื่องนี้เพราะบัวรู้สึกว่าเรื่องมันสนุกมากๆแล้วมันก็ท้าทายความสามารถมากๆคิดว่าในชีวิตหนึ่งอาจจะไม่ได้เจอ character แบบนี้สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจรับเรื่องนี้
ในเรื่องรับบทเป็นคุณหมออัญญา เป็นหมอนิติเวชเนาะ character ของความเป็นคุณหมอก็จะมีความแบบเข้มแข็ง มีความ tough ผู้ตายนางสาวอิสริยาสุภกร อายุ 26 ปี เริ่มชันสูตรเวลา 14:50 น.มีนว่าฉากยากๆของหมอเนี่ยในการชันสูตรศพ เพราะว่ามันเยอะมาก แล้วเราก็ต้องแบบต้องไม่แบบนับ 1 2 3 4 ว่าฉันจะทำอะไรจังหวะต่อไป คือหมอมันต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ที่ศพเป็นแบบนี้ เพราะอะไร คือมันคิดอยู่ตลอดในหัวอะไรเงี้ย
ผมขอยืนยันนะครับว่าเรายังไม่สามารถปิดคดีนี้ได้ครับ
ตั้งแต่เห็นพล็อตเรื่องว่าปริศนาปมไหมตอนแรกเป็นยังไง นักแสดงคนไหนนะที่จะมาถ่ายทอดตัวละครในแต่ละตัว ซึ่งในแต่ละตัวเนี่ยมันน่าสนใจมาก ต้องยอมรับว่าดีใจมากที่ได้นิวและได้บัวมาตั้งแต่แรกเลยที่เอาเรื่องย่อให้น้องอ่าน น้องชอบก็แล้วก็ดีใจแล้วว่าน้องชอบ ในสิ่งที่เราแบบเสนอให้
คือผมวัดจากตัวเองเลยนะวันนั้นที่ผมอ่านเรื่องย่อ5แผ่นนั้นนะผมพร้อมจะพลิกมันไปหน้าต่อหน้าอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยนั่นมันคือการวัดความชัดเจนมากว่าคือบทมันดีจริงเรายอมรับว่าบทมันดีจริงมันกลมมากอ่ะบทมันกลมมากคือเราไม่จำเป็นต้องอินพุตอะไรเข้าไปเยอะมาก
พี่เพชรเป็นคนที่ flexible เป็นคนที่ประนีประนอมได้หมด เหล่านี้มันเป็นสิ่งที่กองถ่ายต้องการ
ตอนแรกที่โบอ่านเรื่องย่อเรื่องเนี้ยแล้วโบตัดสินใจรับเล่นน่ะแล้วพอโบรู้ว่าเป็นพี่เพชรอ่ะโบสบายใจไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยว่าเขาเป็นผู้กำกับที่ทำให้เราแบบคือพยายามสื่อสารกับเราให้เราเข้าใจง่ายที่สุดทำให้เราแบบเล่นแล้วมันไม่มีคำถามอ่ะสำหรับเรื่องเนี้ยโบรู้สึกว่าพอมันเป็นฆาตกรรมเป็นเรื่องสืบสวนสอบสวนอ่ะมันต้องเหนื่อยมากแน่ๆแต่พอทำงานกับพี่เพชรแล้วแบบเฮ้ยทำไมเรื่องนี้มันสบายขนาดนี้อ่ะแบบมันทำงานง่ายมากๆแล้วเราไม่เหนื่อยเลยอะค่ะเพราะว่าเขามีภาพในหัวของเขาอยู่แล้ว
ด้วยเรื่องราวแล้วก็ด้วยบทที่เมื่อกี้บอกไปว่ามันเป็นหนึ่งในบทซีรีส์ที่ดีที่สุดในชีวิตที่เคยเล่นมาต้องบอกว่าพี่ดีคนเขียนบทเนี่ยเขียนยังกับซีรีส์เมืองนอก ใครสกาย ใครนั่งอยู่สกาย
มาแล้วมาแล้ว
สกาย
มาแล้วสกายกลัว
สกาย
พี่ดีชยานีเนี่ยเอาพล็อตอันเนี้ยมาเสนออ่ะผมก็รู้สึกว่าว้าว ว้าวเลยว้าวตั้งแต่แรกแล้วว่า คิดได้ไงอ่ะ
Detail ที่บทพยายามใส่เข้าไปแล้วผมพยายามใส่เข้าไปสดๆด้วยเนี่ยมันมีผลหมดกับวิธีการดูซีรีส์เรื่องนี้ ผมว่าเสน่ห์ของปริศนาปมไหมคือเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปหรือไอ้สิ่งที่เราคาดเดาอ่ะมันสามารถพลิกไปได้หมดเลยมันเป็นซีรีส์ที่เล่นกับความคิดของคนดูอะครับให้คนดูเดา อนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่ใช่หรอก
คืออย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องยีนฆาตกรมาเกี่ยวคนก็จะอาจจะตั้งคำถามได้ว่าเฮ้ยสรุปแล้วเราจะทำเพื่อคนส่วนใหญ่เหมือนควบคุมสิทธิ์ของคนที่มียีนฆาตกรเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่หรือว่าเรามีศีลธรรมแล้วก็คิดถึงทุกคนเท่าๆกัน
คือเราไม่เคยรู้เลยว่ารหัสทั่วโลกอ่ะมันมีเยอะมากๆแล้วสำหรับเรื่องนี้คนดูก็จะได้รู้ว่ารหัสแต่ละรหัสอ่ะมันมีความเป็นมายังไงบ้างอย่างน้อยมันก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นว่าอ๋อรหัสนี้คนดูอาจจะแบบต่อไปก็คือดูแล้วก็จะเข้าใจว่าอ๋อรหัสนี้คือเรียกว่าอะไรมีที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความสนุกของมันก็คือมันทำให้เราได้มีส่วนร่วมในการที่จะถอดรหัสแต่ละอันไปเรื่อยๆแล้วก็คอยลุ้นว่าฆาตกรจะฆ่าใครต่อไปอะไรเงี้ยมันบอกว่ามันก็คือความสนุกอันนั้น
บัวคือความสดใสของซีรีส์เรื่องนี้แล้วบัวถ่ายทอดออกมาเป็นความสดใสที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วจะยิ้มไม่หุบแล้วก็หลงรักตัวละครตัวนี้ไปพร้อมๆกับปิลันธรจริงๆครับ
พวกเราตั้งใจกันมากเลยครับในการที่จะทำให้ปริศนาปมไหมออกมาสมบูรณ์พร้อมที่สุดพร้อมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในทีมสอบสวนแล้วก็ค่อยๆตามหาไปว่า ใครเป็นฆาตกร เขาทำไปเพื่ออะไร เขามีเหตุผลอะไรที่จะต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น มีความสนุกครบทุกรส กินใจถึงใจ มันเรียกว่าครบทุกอย่าง พลาดไม่ได้นะครับ กับซีรีส์เรื่องนี้ปริศนาปมไหม
ปริศนาปมไหม ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง MONO29